บทที่สิบห้าบทสวดอุปะเนยสูตรอุปะนิยติชีวิตตมัปะมายุงชลูปะนีตัสสะนาสันติตานาเอตังพยังมะระเนเปขามาโนปุญญานิกยิราถะสุขาวะหานิอุปนิยติชีวิตตมัปะมายังชลูปะนีตัสสะนาสันติตานาเอตังพยังมะระเนเปขามาโนโลกามิสังประเชเหสันติเปกโขโยทะกายเยนะสังยโมวาจยะอุทะ เจตัสสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวามโนปะกะโรติปุญญังธรรมโมหเวรคติธรรมะจาริงธรรมโมสุจิโนสุขามาวหาติเอสานิสังโสถมเมสุจิเนนทุขติงคัตฉติธรรมะจารีสัพเพสังขาราอนิจจติยถาปัญญะปสติอาถนิปินทติทุเขเอสามโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญะปสติอาถนิปินทติทุเขเอสามโควิสุทธิยาสัพเพธรรมะอนัตตาติยถาปัญญะปสติ อาถานิพินทติทุกเข,กขเอสาม,มาโควิสุทธิยาบทที่สิบหกบทสวดอป,ปันนักาชาดกอป,ปันนักกัดฐานะเมเกทุติยังอาหูก,ก <c oughs> ปปากิอปันนักกัดฐานะเมเกทุติยังอาหูตากิกาเอตะทันยยะเมทาวีตังคันเถรย,ยะอป,ปันนักังพระผุงเวสารนางยันติปัปภะตานิวาน,านิจะอารามะลุกข,ขัดอารามะลุกข,ขัเจตยานิมนุษสาพยะ ัททิตาเนตังโขสรนังเขมังเนตังสรณะมุตตะมังเนตังสรนะมาคามะสัพพทุขาปมุจติโยจะพุทธานจะธัมมันจะสังคันจะสรนังคโตจตตาลิอริยะสัจจานิสัมมัปัญญะปัสสติทุกขังทุกขะสมุปปาทางทุกขะสะจะอติกมังอริยันจะอัดถังที่กลงทุกขูปะสมะขามิงเอตังโขสรนังเขมังเอตังสรณะมุตตะมังเอตังสรณะมาคามะสัพพทุขาปมุจติบทที่สิบเจ็ด บทสวดพัด huh. да เทกรัตตคาถาอติตังนันนะวะคาเมยยะนะปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะทัตตีตัมปะฮีนันตังอปัตันจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันลับไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยทำมังตัตถาตถะวิปัสติอสังหีรังอสังกุปังตังวิภวิทามะนุปลูฮเยก็บุคคลดนเห็นแจ้งทำปัจจุบันไม่ก้อนแงนไม อัจเชวกิจจมาตาปังโกชัญ,ญามะระนางสุเวพึงคำพึงทำความเพียรเสร็จในวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตายในวันพุ่งนะฮีโนสังคลันเตนะมหาเสณีนะมัจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมาจุราชผู้มีเศนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีกับเราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตะมะตันทิต,ตังตังเวพระเทกรัตโตติสันโตอจิคเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกยจคันทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแหละว่าผู้มีราตีนหนึ่งเจริญด้วยประการล,ลัรรจเวะะคปา ชาราธรรมโมไม่หิชลงังอนัตติโตและมีความแก่เป็นธรรมดาจะร่วมพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธรรมโมไม่หิพยาธิอนัตติโตและมีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะร่วมพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรลณะธรรมโมไม่หิมาณังอนัตติโตและมีความตายเป็นธรรมดาจะร่วมพ้นความตายไปไม่ได้สัพเทหิเมีิเยหิมนาเปหินาาภาโววินาภาโวเราจะเลาเบ้นไปต่างๆคือว่าเราจะต้องพัดพาจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กรรมะสะโกมหิกรรมะทายาโทกรรมะโยนิกรรมะพันธุกรรมะปฏิสนโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมังกาลิกสามิกัลยานังวาปาปะกลางวาตัสทะทายาโทพระวิสามิเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังอัมหิหิอภินหังปัจเจเวขีตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทินบทที่19บบทสวดเทวตาอุโยชนะคาถา ทุกขปัตตาจะนิทุกขาพยาปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหตูสเพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมพตังบุญญาสัมพทังสเพเพเทวานุโมทันตูสัภัสภติสิทธิยาทานังทัันตุสัทยาศีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาพิสตาโหตูขัฉันตูเทวตาคตาสเพเพพุทธาพระปปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเจชนาละขังพัธมิสัพโสบทที่ยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทานคาถาหันธรรมยังปฏิทานคาถาโยพะนามเสยาเทวตาสันติวิหาระวะ วิหารละวาสินีถูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธรรมทานเนนะพวันตุปูชิตาสดิงกะโลนเตทะวิหารมันทะเลเถรา,าจะมัชชานาวกาจะพิกโวโสารามิกาธานปฏิอุปาสากาคามาจะเทสานิขามาจะอิสลา,าสปานภูตาสุขิตาพวันตุเตชะลาผู้ชายเยปิจะอันทะสัมภวาสังเสทชาตายัตสังเสระชาตาอัฐโวปปาติกาเนียนิกังธรรมะวังปฏิจเตสเพปิทุขกขสสกะโลนตุสังขยัง ถาตุจีรังสตังธรมโมธรรมัทรา,าจะปุลาสังคโคโหตุสมะโควะอัถายะจา่ายหิตายะจาอัมเหรคตุสัทธรโมสัพเพปีธรรมะจาริโนวุฒิงสัมปาปุเนยามะธรรมเมอริยปเวทิเตบทที่ยี่สิบเอ็ดบทสวดสภาพาป,ปฏิทานคถาหันธรรมยังปฏิทานคถาโยพนามเสปุญยญสิธานิกตัสาย,าายานันญานิกตานิเมเตสัญจะภาคิโนโหนตุสัตตาน,นตาปะ มานก,กาเยปิยาคุณะวันตาจะไมห่างมาตาปิตาทโยทิฏฐาเมจะทิฏฐาเมจาปะยาะทิฏฐาวาอันเยมัชชัตตเวลิโนโสัตตาติถันติโลกัสมิงเตภูมมาจัุโยนิกาปันเจกะจัตุโวกาลาสังสะรันตาพะภาวะภเวยาตังเยปฏิทานามเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนปชานัน,นติเทวาเตสังนิเวทยุ มยาธินานะปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาสัพเพสัตตาสัทาโหตุอเวลาสุขะชีวิโนเขมะปะทันจะปะปนตุเตสาสาสิช,ชตังสุภาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในบัดนี้แลแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นแลสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวกรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภู มีขันห้าแลขันหนึ่งแลขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยแลภพใหญ่สัตว์เราได้ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอดอนุโมทนาขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิ dachte, ดก็สัตว์เราได้ย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจงแจ้่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายท<า>ี่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวียนอยู่เป็นสุขเสมอถเถิดและจงถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสําเร็จเถิด ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสัทยายบทสวดมนต์พระสูตรพระประลิตและพระคาถาเหล่านี้ของความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยขอขอให้พ้นจากทุกภยัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอเทศขอถวยเทพ,พเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาทยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกิ่งพระดีพินาโดยมูลิโดยมูลนิธิสมเด็จพระญัณสังวรวัดปร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปลี่ยนด้วยอนุภาพแห่งพระปิริและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิสทธุประการเทินสาธุ